โครงสร้างของครอบครัวในสังคมไทยเป็นครอบครัวแบบขยาย กล่าวคือ มีพ่อ แม่ ลูก และเครือญาติอยู่ในบ้านเดียวกัน เรือนไทยจึงถูกออกแบบให้สามารถต่อเติมจากเรือนเดี่ยว เป็นเรือนหมู่ เรือนขยาย รองรับสมาชิกที่เพิ่มขึ้นได้ เมื่อลูกชายหรือลูกสาวจะออกเรือน และตัดสินใจจะอยู่กับพ่อแม่ของฝ่ายใด ก็จะมีแบบแผนของการขยายเรือน แบบที่หนึ่ง ปลูกเรือนเรียงเป็นแถวตามยาวต่อจากเรือนพ่อแม่ แบบที่สอง วางตัวเรือนเป็นกลุ่ม เชื่อมกันด้วยชานบ้านที่เปิดโล่งไม่มีหลังคา หรือแบบที่สาม ปลูกเรือนขึ้นใหม่ใกล้กัน แยกเป็นหลังโดยไม่มีชานเชื่อมถึงกัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย